อ้าวต่อ สวัสดีสวัสดีนุกนะครับ <laughs> ไม่จะมาไม่ทันหรอกเรามาเร็วนะครับเรามาเร็วแม่เจอปฏิเสธตลอดเนี่ยชวนคนรู้จักนะพิมมี่ยอมรับเลยว่าโดนปฏิเสธอ่าเยี่ยมเลยนะครับก็เดี๋ยวมีย้อนหลังนะนุกไม่ต้องกลัวนะครับมีย้อนหลังมีย้อนหลังนะครับอัดวิดีโอไว้นะครับเดี๋ยวจะลง YouTube ให้นะครับก็เมื่อกี้ค้างไว้นะมาเร็วกว่าอีกแล้วนะครับก็เสร็จธุระเร็วนะครับ ก็ เอ่อเมื่อกี้คุยไปแล้วเดี๋ยวใครมาไม่ทันไปฟังย้อนหลังนะครับไปฟังย้อนหลังนะฮะก็วันจะมาบอกวิธีการนะชวนคนรู้จักเออนะและก็ชวนคนไม่รู้จัก ทาง Facebook นะครับแล้วก็วิธีการขายสไตล์ แอมเวย์ นะครับอ่ะเอาเริ่มการชวนคนรู้จักก่อนนะ การชวนคนรู้จักเนี่ยนะครับหลายคนน่ะจะไม่เหมือนกันนะบางคนมีเครดิตอย่างคิงเนี้ยชวนมาได้สามคนแล้วนะครับอ่าชวนมาได้สามคนแล้วก็คือเอ่อเขามีเครดิตไงนะอย่างมิ้นอย่างเงี้ยก็ชวน น้องมาได้สองคนนะชวนมาพิสาวมาได้ชวนอะไรมาได้อย่างเงี้ยนะครับอาจจะไปชวนกันด้วยสายสัมพันธ์ด้วยเครดิตเขาเชื่อถือเรานะครับเขาก็สมัครนะครับซึ่งจริงๆแล้วอะ ช่วงแรกในการสมัครเนี่ยเรายังมีความรู้น้อยนะครับแต่เราอะนะครับถ้าเราตื่นเต้นเราฟังคลิปเยอะๆเราประชุมเยอะๆเราฟังคลิปคุณทวีวงศ์เราฟังอะไรเนี่ยเราไม่ต้องไปคุย นะฮะสำหรับคนที่เราจะเราไม่ต้องไปคุยอะไรเลย เราไม่ต้องไปคุยแบบ อย่างคุณทวีวงศ์ไม่ต้อง แอมเวย์มันดีอย่างงู้น แอมเวย์มันดีอย่างนี้มันเป็นธุรกิจแฟรนไชส์อะไรไม่ต้องเลยนะอย่างแรกที่เราทำเรายกตัวอย่างเตี่ย เราไปชวนเขาเนี่ยเรารู้ว่า แอมเวย์ดีแล้วแต่เราไม่ได้ไปพูดหมดเราทำยังไงรู้ไหมนะยกยกเป็นเคสเลยนะเตี่ยเนี่ยเราสปอนเซอร์ยังไงบอกเตี่ยสมัครเถอะ เนี่ยผมไปสมัครมาในแอมเวย์ดีมากเลยนะครับเขาคนรู้จักไงนะสมัครมาแล้วนะเอาสมัครมามันดียังไงกูไม่อยากใช้หรอกของมันแพง เคยทำแล้วย่ามึงก็เคยทำแล้ว นะย่ามึงก็เคยทำแล้วเอาสบู่มาขายกูเนี่ยไม่เห็นได้ใช้เลยสบู่อะไรก็แพงแพงยาสีฟันก็ใช้แพงมากเลยหลอดละสองร้อยกว่าใช้อะไรก็เหมือนกันคนนอกเขาจะคิดอย่างนี้ นี่พูดคำเลยละเตี่ย สมัครเลยมันได้ประกัน ถ้าตายได้แสนหนึ่งนะ เออมีเงินทำศพนะเนี่ยไหมเออเตี่ยก็เตี่ยสมัครเว้ย ตายได้ประกันแสนหนึ่งอะประกันอุบัติเหตุนะครับของ เอ ไอ เอ อ่ะเออพูดอย่างนี้เลยนะเราอะเตี่ยสมัคร สมัครมาแล้วปีแรกก็อยู่ไปไม่ได้ทำอะไรปีก็ไปต่ออายุอีกสี่ร้อยห้าสิบอ่าสี่ร้อยห้าสิบพอปีที่สองแกถึงเห็นธุรกิจคือเรากำลังจะบอกว่าบางทีเราไม่ต้องพูดเยอะแต่เราพูดจากใจอะว่าเออ แอมเวย์มันดีแต่มันอาจจะไม่ใช่เวลาของเขาแต่เราอยากให้เขามาเป็นสายงานเนี่ยเพราะ แอมเวย์มันนับสายนะ ตอนที่เตี่ยสมัครมาปุ๊บเตี่ยไม่ทำนะแต่เตี่ยมีองค์กรธุรกิจอะประมาณสิบ ยี่สิบคนในปีแรกอะเออมีลูกค้าคือเราสปอนเซอร์ได้ที่เขาเป็นคนของเตี่ยน่ะอืมพอเขาสมัครปุ๊บเนี่ยเขาก็เริ่มใช้ของไงเตี่ยนะแต่ไม่คิดจะทำนะก็เอานู่นมาใช้เอานี่มาใช้ตอนแรกเราซื้อไปให้กินก่อน เออเราซื้อดับอ่ากระเทียมมาให้กิน กับอ่ายาสีฟันมาให้ใช้แล้วก็สบู่แล้วก็ไปบอกวิธีใช้เขานี่แหละคือเราเอาคนที่เรารักมาสมัครก่อนแล้วค่อยๆให้เขาใช้สินค้าเออถ้าใครมีพอมีเงินก็ซื้อให้เองนะเราเนี่ยดับเบิลเอ็กเราซื้อไปให้แกวันพ่อ เออให้แกวันพ่อนะก็จะเอาเป็นหนึ่งสายงานนะครับจะเอาเป็นหนึ่งสายงานนะก็ก็ก็ต้องก็ก็ต้องเอาก็ให้เขาสมัครแล้วก็ซื้อให้เขาใช้สุดท้ายรู้ไหม จากวันนั้นจนถึงวันเนี้ยยอดน่ะยอดธุรกิจ Double X น่ะน่าจะหลายแสนบาทในสายงานของเตี่ยน่ะ เอาไม่ตบมือหรอนะครับนี่คือวิสัยทัศน์ไง มันไม่จำเป็นว่าคน มันไม่จำเป็นว่าคนที่เธอไปชวนเขาจะเห็นธุรกิจมันเกี่ยวว่าเธอเห็นธุรกิจไหมถ้าเธอเห็นธุรกิจเธอจะต้องทำทุกวิถีทางให้คนที่เธอรักเข้าอยู่ในธุรกิจ นะนะแล้วเตี่ยเนี่ยเป็นแพลตินัมเราบอกไปแล้วใช่ไหมเออที่เห็นรับคงรับเข็มอะ ยอดธุรกิจเดือนเดือนนึงอะห้าแสนหกแสนจาก Double X กล่องนั้น จากประกัน เอ ไอ เอ เนี่ยจากประกัน เอ เอ เนี่ยที่ให้สมัครนะครับ อ่าได้ครับปวดข้อเข่าต้องทานตัวแคลแม็กดีครับอ่าแคลแม็กดีกับน้ำมันปลาสองตัวนะแคลแม็กดีกับน้ำมันปลาถามแทรกได้นะสามแทรกได้นะคอนเซปต์คือหนึ่งให้เตี่ยสมัครเพราะเขาเป็นเตี่ยเราเรารู้ว่าธุรกิจนี้ดีเราอยากให้เขาเป็นหนึ่งสายงานนะครับเพราะยังไงเราก็ตัดสินใจสำเร็จในธุรกิจนี้อยู่แล้วเราเอาเตี่ยมาสมัครนะครับแล้วเอาน้องก่อนเอาน้องสมัครก่อนน้องสาวก่อนแล้วก็มาเตี่ยน้องสาวก็เหมือนกันมุกเดิมนะครับ อ่าได้ประกันอ่าได้ประกันแล้วก็ให้กินโปรตีนมันเป็นภูมิแพ้นะครับอ่าเทคนิคข้อที่หนึ่งนะข้อที่หนึ่งสำหรับคนรู้จักนะเราตัดสินใจสำเร็จแล้วถูกไหมกับธุรกิจเนี้ยเราฟังทวีวงศ์มาแล้วเราตัดสินใจแล้วหนึ่งบอกเลยว่ามันได้ประกันยังไงก็คุ้มแล้วบอกไปเลยว่าสามเดือนลาออกได้ ไม่มีความเสี่ยงไปลาออกเขาคืนตังค์ให้เก้าร้อยอ่ะ นึกออกไหมเพราะฉะนั้นมันไม่มีมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่ที่จะต้องมาคิดเยอะนะเออเก้าร้อยเหมือนเก้าแสนอย่างเงี้ยสมัครมันไม่ใช่เพราะฉะนั้นคนรอบตัวเราเนี่ยถ้าเราตัดสินใจแล้วอะว่าจะสำเร็จในธุรกิจเนี้ยเราควรเอาเขามาสมัครก็เอาน้องมาก่อนแล้วเตี่ยต่อน้องนะ น้องก็มุกเดียวกันอะได้ประกันแล้วพอดีมันเป็นผื่นคันเป็นลมพิษเป็นอะไรเงี้ยก็ให้มันกินโปรตีนแล้วก็ให้มันกิน น้ำมันปลาแล้วก็กระเทียมแล้วมันชอบเรื่องอาทิตี้ด้วยนะมันก็ไปซื้ออาทิตี้มาใช้นะ อย่างที่หนึ่งได้ประกันสอง เอาสินค้าเข้าเหมือนที่จอมถามอ่ะ นะคนที่เธอจะไปสปอนเซอร์ เอาสินค้าเข้านะคือไม่ได้ไปขายนะเขามีปัญหาอะไรเอาสินค้าไปแก้ถึงย้ำตลอดว่าให้ดูสินค้านะข้อข้อหนึ่งคือชวนเขามาสมัครเพราะประกันข้อสองเอาสินค้าไปแก้ปัญหาเขาเนี่ยเห็นไหมจอมถามเนี่ยปวดข้อเข่าเนี่ยพอเขาสั่งสินค้าอธิบายเขาว่าสมัครเก้าร้อยคุ้มกว่าเหมือนเดิมเลยหนึ่งได้ประกันสองมีโอกาสได้ส่วนลดคืน เออนะครับเก้าร้อยเนี่ยมันคุ้มคือถ้าซื้อครบยอดเท่านี้เท่านี้เหมือนสหกรณ์อ่ะมียอดเท่านี้เขาจะปันผลคืนให้มียอดเท่านี้เขาจะปันผลคืนให้เพราะฉะนั้นเก้าร้อยคุ้มกว่าหนึ่งร้อยนี่ step ที่สองนึกออกไหมเอาสินค้าเข้า step ที่สามลึกไปกว่านั้นถ้าเขามีลูกอันนี้สำคัญนะครับก็ต้องไปดูทวีวงศ์ซ้ำอ่ะนะครับว่ามันเป็นอะไรมรดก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 อะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าคุยเรื่อง passive income ได้ก็ควรจะคุยนะบางคนไม่รู้ไม่ต้องไป passive income ก็ได้นะไปฟังทวีวงศ์ซ้ำเขาบอกคือไม่ทำก็มีแดกอ่ะนึกออกไหมเอออาจจะคุยหนึ่งแตกสิบก็ได้เนี่ยอันนี้คือ step สามแต่ยากขึ้นมาหน่อย คนคนรู้จักส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยฟังเราหรอกไอ้เรื่องเนี่ยหนึ่งแตกสิบไอ้เรื่องมรดกไอ้เรื่อง passive income อะนะครับส่วนใหญ่จะปิดได้สองข้อแรกก็คือจากประกันกับจากสินค้าเขาปวดคนมันมีปัญหาอยู่แล้ว เบาหวานความดันนี่เป็นอยู่แล้วถูกไหมเบาหวานความดันเนี่ยกินอะไรเลซิติน อี กระเทียมน้ำมันปลา ดับเบิล เอ็กซ์ เลือกเอาจะเอาตัวไหนจัดเป็นคู่ก็ได้นะคู่นึงมันก็พันกว่าบาทนะครับอย่างเงี้ยเขาก็จะยอมสมัครแล้วนะครับโอเคไหมอ่าถามต่อได้ถามต่อได้นี่สามอย่างนะสำหรับคนรู้จักนะครับอ่าอย่างที่สี่คนรู้จัก ความจำเต็มนะอย่างที่สี่คนรู้จักเราจะชวนยังไงนะครับก็ตอนนี้ยุคนี้เป็นแบบนี้เราก็บอกเขาไปเลยว่ายุคนี้มันต้องหาอะไรทำเพิ่ม บอกเลยแล้วสื่อไปเลยว่าของเรามันเป็นออนไลน์ อยู่บ้านสั่งได้สั่งไม่เป็นมี mentor มีครูคอยสั่งของให้เห็นไหมมีครูธาดามีอาจารย์เซนซือมีมีคนคอยดูแลน่ะมีโค้ชอ่ะนะมันไม่มีธุรกิจไหนแล้วที่มันจะมีโค้ชบอกเขาเลยนะแล้วอยู่บ้านเราจะทำอะไรตกงานอยู่แล้วไม่รู้เนี่ยโรงงานปิดอยู่เนี่ยหยุดเนี่ยโรงงานปิดกลับไปโรงงานจะเปิดไหม เนี่ยเรามีลูกศิษย์หลายคนนะโรงงานปิดเลยนะ เออเขาก็ยังไม่แจ้งหรอกแต่ว่ามันรู้ตัวว่ามันกลับไปมันไม่ได้ทำงานแล้วอะ นึกออกไหมเพราะฉะนั้นอันนี้ง่ายสุดแล้ว work for home บอกเลยนะแล้วบอกไปเลยถ้าใครที่แบบญาติเราพี่น้องเราเชื่อเรื่องปู่พญานาคเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยอ่ะขายตัวเราเนี่ยขายอาจารย์เซนซื้ออย่าไปขายตัวเองหลายคนขายตัวเองนะครับคนฉลาดนะครับทำธุรกิจเนี่ยจะไม่ขายตัวเองนะ จะขายคนชวน ขายเราง่ายสุดขายครูธาดาอย่างเงี้ยอ่ะดูเขาอาชีพอะไรถ้าเธอไปชวนคนที่เป็นอาชีพเป็นครู แต่เราไม่ได้เป็นครูอย่างเงี้ยเราเป็นแม่บ้านเราต้องขายอาชีพครูนะ ขายอาชีพครูก็คือเนี่ยขายครูธาดาค่ะถ้าไปชวนคนที่เป็นผู้จัดการบัญชีขายแอดมินเจี๊ยบ อืม ขายแอดมินเจี๊ยบเนี่ยทำไมแอดมินเจี๊ยบทำ ทำไมแอดมินเจี๊ยบสมัครนะครับเออมีเวลาก็ลองถามเขาก็ได้แอดมินเจี๊ยบทำไมสมัครเออนะเป็นผู้จัดการบัญชีอยู่แล้วเงินเดือนเยอะอยู่แล้วทำไมสมัครแล้วจับจุดว่าทำไมแอดมินเจี๊ยบสมัคร อ่าทำไมปุ้ยสมัครอ่าทำไมอาจารย์เซนซือสมัครทำไมครูธนาสมัครทำไมจอมสมัครเป็นเจ้าของธุรกิจอยู่แล้วขายวัสดุก่อสร้างทำไมสมัครนะครับขายคนอื่นนี่อีก concept หนึ่งนะข้อสี่แล้วนะยังอยู่กันไหมเนี่ยเอาไม่ตบมือเหรอ นี่สี่อย่างแล้วนะ ดูเหมือนไม่มีอะไรนะแต่ถ้าไปทำอะไรแล้วจะรู้นะ อ่ามีมิ้นท์อ่ะหมอก็ยังทำบางทีไปชวนหมอเราเป็นพยาบาลเราไปขายตัวเองไม่ได้ อันนี้ก็ต้องส่งคลิปเพราะในกลุ่มเรายังไม่มีหมอก็ต้องมีคลิปก็ต้องไปดูว่าหมอหมอไหนที่เขาทำ เอ็ม วี ทำไมเขาถึงทำไปฟังเขา mindset หมอเนี่ยที่มองกับ เอ็ม วี ยังไงวิศวกรมอง เอ็ม วี ยังไงนี่คือ concept นะต้องไปดูนะว่าอาชีพไหนบ้างที่เขาทำ เอ็ม วี แล้วเขาทำไมทำ อันนี้เธอต้องไปจับประเด็นอ่ะคุณทวีวงศ์เป็นเจ้าของโรงงานเสียค่าไฟเดือนละล้านกว่าสองล้านย้อนไปหลายปีแล้วสมัยสมัยทองไม่กี่บาทเขาเป็นเจ้าของโรงงานอาหารทะเลรวยจะตายทำไมทำ ถูกไหมถ้าเธอไปเจอเจ้าของอาหารทะเลคือต้อง concept คือบอกคนที่มีอาชีพเหมือนเขาอะเหตุผลที่เขาทำอะจุดไคลแม็กซ์ที่เขาทำทำธุรกิจแอมเวย์คืออะไร อ่าสอง บอกคนยกตัวอย่างคนที่ต่ำกว่าเขาอะอ่าควรจะอัดวิดีโออะในคลิปอะอย่างคุณแต้มอย่างเงี้ย อัด short cut มานะในไว้ในมือถือเราอะ อัดให้ชัดๆนะตั้งกล้องดีๆนะอัดให้ชัดๆอย่าให้เกินห้านาที ช็อตที่ เขาเป็นใครอะสักสองนาทีแล้วทำไมเขาถึงทำแอมเวย์สักสองนาทีแล้วเขาทำแล้วสำเร็จเขาได้อะไรจากแอมเวย์สักสองนาทีหกนาทีอ่ะตัดมาจากชั่วโมงนึงอ่ะคลิปอ่ะ อัดมาไว้ในมือถือเราอ่ะ เอาไว้เปิดให้คนอื่นดู นี่ครับว่าคนรู้จักแล้วอันเนี้ยใช้ได้ผลคือเตี่ยเนี่ยเขาอยากทำแอมเวย์เขาตัดสินใจทำแล้วนะแม่ไม่เห็นด้วยเพราะแม่ไม่ได้ไปงานไม่ได้ไปฟังแอมเวย์เตี่ยเขาซื้อซีดีมาร้อยแผ่น ตอนนั้นแผ่นละยี่สิบบาท สองพันอ่ะนะเตี่ยเนี่ยซื้อมาเนี่ยที่ไปงานแล้วแกก็ซื้อโน้ตบุ๊กเลยนะลงทุนซื้อโน้ตบุ๊กนะเออเล่นก็ไม่เป็นด้วยนะความที่แกอยากสำเร็จอ่ะนะแล้วแล้วเราตอนนั้นอ่ะเราอยู่มหาชัยเตี่ยเขาก็กลับมาไปงานดอกไม้บานที่พัทยากลับมาที่เพชรบูรณ์แกอยากสำเร็จแกใช้เวลาหนึ่งเดือน เลิกตีไก่เลยเลิกกาดน้ำไก่ตอนเช้าเนี่ยมาจิบกาแฟ แล้วก็เปิด ซี ดี แอมเวย์ ทุกวันวันละสามแผ่นสามชั่วโมงเช้าแรกตื่นมาตีห้าเนี่ยแกเปิดละแม่ไปล้างจานแม่ไปทำความแกก็ไปนั่ง กินกาแฟช่วยล้างจานบ้างช่วยเปลี่ยนตัวเอง จากคนที่แบบเคยดุแม่เคยเอาใจแม่ทุกอย่างคือเปลี่ยนตัวเองอะนึกออกไหมเออแล้วแกก็ซื้อของแอมเวย์มาใช้แล้วก็เปิดซีดีเปิดคุณแต้มมั่งเปิดป สี่มั่งเปิดหมอมั่งเปิดวิศวะมั่งกูเปิดแม่งหมดอะนะร้อยเปิดให้แม่ฟังแล้วก็ซึมเนี่ยวันละสามแผ่นสามแผ่นสามแผ่นแกมาเล่าที่หลังนะนี่ก็อีกหนึ่งอย่างเหมือนกันนะครับเนี่ยเราก็สามารถเปิดได้อย่างจ๋อมเนี่ยก็เปิดได้นะเปิดเบาๆเสียงเนี่ยให้มันน่ารำคาญแต่เราต้องฟังก่อนนะเออว่าคนไหนพูดดีพูดไม่ดีเราก็ต้องเลือกอะแล้วตอนนี้ง่ายไม่ต้องไปซื้อแผ่นซีดีอะนึกออกไหมเก็ตไหมอันนี้กี่ข้อเนี่ยสี่ห้าข้อข้อหนึ่งข้อสองข้อสามอ่ะเปิดนะครับเปิด อ้าวใครเข้าใจกดหนึ่งหน่อยหลับกันหมดแล้วมั้ง อ่าเนี่ยคือเนียนเนียนเราเปิดเปิดฟังเราได้ฟังเองด้วยคนรอบข้างได้ฟังด้วยเนี่ยเราจะสปอนเซอร์ได้นะครับนะจำนะไปฟังย้อนนะอัดวิดีโอไว้อยู่นะครับไปฟังย้อนนะครับเดี๋ยวจะลง YouTube ให้นะครับเนี่ยประมาณนี้ก่อนทำแค่นี้ก่อนบอกเยอะไปไม่ทำก็เท่านั้นเอาแค่นี้เชื่อเหอะสี่คนได้ลองมาแล้วนะหลายคนแล้วก็มีหลายเคสเราก็ใช้วิธีอยู่เนี่ยวนอยู่แค่เนี้ยนะครับวนอยู่แค่เนี้ยนะครับอ่ะแล้วส่วนการขายของขายยังไงใช้เองอ่ะ work สุดใช้เองอย่างสบู่น้ำผึ้งอย่างเงี้ยใช้เองแล้วแบ่งเอาติดตัวไปใช้เองแล้วไปใช้โชว์อันนี้สำคัญใช้โชว์แล้วก็เหมือนรีวิวอ่ะรีวิวรีวิวเลยรีวิวไว้ในมือถือเรานี่แหละอันนี้พูดถึง on ground ไงคือเราไปเปิดมือถือให้เขาดู รีวิวเลยอย่างยาสีฟันใช้รีวิวความรู้สึกอะแบบที่ครูธาดาเขารีวิวอะเออแต่เรายังไม่ต้องลง YouTube ก็ได้เราเอาไว้ในมือถือเราก็ได้หรือเราจะลง YouTube ก็ได้นะครับอันนี้คือเอาไว้เปิดให้คนรู้จักดูอ่ะเออมันเป็นอย่างนี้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 นะเพราะบางทีอ่ะเราพกหูฟังตลอดนะบางทีเราทำงานอยู่อ่ะนึกออกไหมเราเปิดเสียงไม่ได้เราใส่หูฟังคนละหูกับเพื่อนเนี่ยฉันอัดมาของมันโคตรดีเลยความรู้สึกบางทีมันอาจจะมีแบบนุ่งกระโจมอกบ้างอะไรบ้างเวลาเราล้างหน้าล้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็อัดไว้ในมือถือเราเราเปิดให้เพื่อนเราดูเปิดให้ใครดูอ่ะนึกออกไหมเรารีวิวเราล้างหน้าเราอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมเนี่ยข้อสองเนี่ยข้อสองข้อสองอ่ะกดสองใครเข้าใจกดสองรีวิวตัวเองไว้ในมือถืออ่ะ เออแล้วใส่หูฟังคนละอันเวลานั่งกินข้าวเวลานั่งอะไรอย่างเงี้ยเออเปิดให้ดูเนี่ยว่าเอาความรู้สึกเราจริงๆที่เราใช้มันเป็นยังไงไม่ต้องไปบอกข้อมูลส่วนผสมนู่นนี่นั่นอะไรไม่ต้องนะเอาที่เราใช้แล้วเนี่ยเราจะปิดได้ เราทำมาก่อนแล้วสมัยก่อนไม่มีเราอัดไว้ในมือถือนี่แหละเนี่ยอันนี้เล่าจากประสบการณ์ตรงไม่มี YouTube ไม่มีอะไรตอนตอนนั้นนะอัดไว้ เออไปล้างหน้าเราก็ไปล้างเนี่ยแปรงฟันแล้วก็ไปแปรงฟันเนี่ยเราก็อัดไว้ เออมือถือตอนนั้นอ่ะอัดได้มีวิดีโออัดได้แต่ความจำมันน้อยมากแต่ว่าอัดได้นะอย่างละสองนาทีสามนาทีแล้วก็ไปเปิดให้ดู เขาก็อินเขาก็สนใจแล้วล้างหน้ามันหน้ามันสดใสสว่างใสเลยอ่ะนึกออกไหมเปิดมันก็ซื้อของนะครับยาสีฟันมันก็ซื้อแปรงเนี่ย นะประมาณนั้นนะเก็ตนะอ่ะนี่คือ on ground เอาเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็บวกกับการขายของไปด้วยเมื่อกี้นี่ขายเนี่ยละนะตัวเราเองอ่ะใช้ก่อนนะใช้ก่อนแล้วก็อัดวิดีโอแบบเนี้ยนะครับอ่าอัดวิดีโอแบบนี้หรือพกไปด้วยอย่าง Glitter Mouth อย่างเงี้ย Glitter Mouth ในแอมเวย์เนี่ยมีเขาน้ำยาฉีดดับกลิ่นปากเนี่ย มันจะสามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียในช่องปากคนปากเหม็นเนี่ยฉีดได้เลยแล้ว Glitter Mouth ร้อยร้อยกว่าบาทเอง Glitter Mouth นะครับฉีดได้แล้วก็สามารถที่เป็นคราบเหลืองๆคราบหินปูนเนี่ยนะฉีดไปเนี่ยมันจะลดลงเลยนะการสาธิตก็ง่ายมากเอาปากกามาขีดที่หลังมืออ่ะแล้วเอา Glitter Mouth ฉีดไป นะครับแล้วเอามือถูๆหน่อยปากกาออกอ่ะ นะปากกานี่มันติดแล้วมันออกยากนะแต่อันเนี้ยออกนะครับเพราะฉะนั้นคราบหินปูนเหลืองๆเนี่ยไม่เหลือแน่เห็นไหมพกไปนะลูกกลิ้งก็ได้นะลูกกลิ้งการสาธิตลูกกลิ้งไปดูใน YouTube มีนะครับเอามาทาที่ไหนทาที่ข้อพับแขนเราเนี่ยนะพกลูกกลิ้งเราไปแล้วก็พกลูกกลิ้งเอ่อเลโซน่าไปอะไรไปตามท้องตลาดอ่ะพกไปแล้วทาที่ข้อพับแขนน่ะข้อศอกอ่ะข้อพับ ทาทีเดียวนะปืดเดียวของเราแล้วก็ของเขาปืดดึงแล้วก็ให้เขาพับข้อพับอ่ะสิบครั้งหนึ่งสองสามนึกออกไหมแบบยกดัมเบลอ่ะสี่ห้าหกนึกภาพออกไหมอ่าไหนใครนึกภาพออกกดหนึ่งหน่อย นะนึกภาพออก พอทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บนะแล้วมาดมดูนะไออีกข้างอ่ะจะเหนียวเหนอะหนะแล้วมีกลิ่นแบบเป็นกลิ่นแอลกอฮอล์แล้วก็มีกลิ่นอับอ่ะกลิ่นเหม็นน่ะนี่แหละที่ทำให้รักแร้ดำทำให้อะไรอ่ะแต่เรามาลูบของเรานะมันผสมแบบหัวน้ำหอมจากฝรั่งเศสอ่ะแล้วมีกลิ่นแพนทาเนลแล้วมันเนียนมันลูบมันเนียนมันไม่มีแอลกอฮอล์ เออแค่นี้ก็ขายได้แล้วแค่นี้ก็สมัครแล้วบางคนนะสมัครเพื่อซื้อลูกกลิ้งอ่ะเราเคยเจอแล้วในโรงงานแต่ก่อนเราทำโรงงานจำได้ไหมคนเดียวมันสั่งสิบลูกอ่ะ เออ สิบลูกอ่ะเอาไปให้พี่ให้น้องไปขายต่อเอาไปขายต่อขายเอากำไรนะมันเอาไปขายต่อมันบอกดีอย่างนี้ยังไงก็ขายได้นะครับหกเดือนเจ็ดเดือนอย่างเงี้ยใช้ประหยัดนะเปรียบเทียบราคาให้ดูด้วยว่าของเราเนี่ยมันใช้ได้สิบเดือนอ่ะจริงๆแล้วมันใช้ได้สิบเดือนนะเฉลี่ยตกเดือนละประมาณเท่าไหร่มันลูกกิ้งมันไม่ถึงสองร้อย สองร้อยสิบสองมั้งเออสองร้อยสิบสอง สิบเดือนก็เดือนละยี่สิบเอ็ดบาทแต่ว่าของเอ่อเอ่อเลโซน่าของนีเวียอะไรเนี่ยมันตกขวดละสามสิบกว่าสี่สิบห้านะบางทีอ่ะบางทีสี่สิบเก้าแพงกว่ากันเท่าตัวนี่ก็